โอ้ยนักตีน
โอ้ย
ตีนนี่ค่ะ ค่ะของตีนยิงนิ้วเฮียค่ะ มันไม่เหมือนที่วางแผนไว้ว่ะ อุ้ยรองเท้าทำไมใส่จังเลยอ่ะ
เดือดหอมเลย
พลาดนะ ผ่านทุกด่านแต่มาตายด่านนี้
เมื่อยชุดเลย
ยี่พวกไม่ไปตอนนี้ อย่าดมอย่าดมอย่าดม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกข้ามมาแล้วมึงไปทำไม
มาเอาเกือบครับ อย่าดมไผ่น่ะ
เอาลองไปได้ป่ะครับ
จะว่าด้วยข่อย
อันนี้มันขาดนะ
กลับที่เดิมทำไมล่ะ ไอ้พวกกลับที่เดิมไม่ให้มันผ่านนั่นน่ะ โอ้ยมันไม่มามันกลับที่เดิมทำไมล่ะพวกนั้นน่ะ
เอาเกือบครับ
แล้วก็ต้องข้ามไปฝั่งนู้น
ไอ้บ้านมา
ไปไปไป
ไปแล้วก็ไปเนี่ย
เอาเกลือเออ ตายเรื่องแบบเกลือมันรู้แบบพลาดอ่ะไอ้เอาเกลือไปให้นะ โอ้ยเข้ามา กูดำไปได้วะ ถ้าดำไปนะครับไม่ได้
ดำเม็ด
แล้วก็ล่ะ เบาเก้าเบา เฮ้ยตาย ไปตักเลยแม่ง
ได้ออกไปไหนอยู่
ไม่ใจ
เอาหมวก
แล้วก็ลอยไป
ตาย อยากไปผู้เดียวไปผู้เดียวมันไงอ่ะ
แอลเข้าแอลเข้า
โอ้ล้มล้มล้ม
นี่เลย
ขึ้นขึ้นขึ้น
ล้างล้าง
ขึ้นขึ้น
ขาข้า ครับตัวผมเนี่ยผมขาข้าน้ำขี้ข่อยมานี่ ขากูขา อยู่ไหน
มามามาเพื่อน
ทั้งสองเลย
ลงเรือแม่
ยังยังจะบอก
หญิงเจ้าที่หนึ่ง
ออกราคานี้
เนี่ย
ไม่อยากลงไปเหมือนเดิม มาเด้อ
เฮ้ยฝากเกิดมาน้ำเนี่ยมันนี้จะเอาบนไปยังเดี๋ยวกู
ลงไป ไปเลยจ้าจะโยนไปให้
อย่าอย่าอย่า
น้ำเหมือนมันดูดกูเลย
อ่ะขึ้นไปขึ้นไปเร็วพวกพวกที่ไปแล้วขึ้นไป
โยนไปพูดเอาไปพูด
ได้แล้วได้แล้วไป
เอาไปพูดเอาไปพูด หมวกกูน้ำบ้านหมวกกู ว้า เอามามา โอ้โห หมวกกูเด้หมวกกู หมวกกูหมวกกู
ขึ้นไปขึ้นไปพวกนั้นขึ้นไปเร็ว
ไป
ครับ
ขึ้นฝั่ง
หมวกกูเด้
หนึ่ง สอง
บ้านบ้านโยนหมวกมาน้ำ เออ เอาไป เดี๋ยว
โต๊ะกับมึง
ไปไปเอาไหม หนาว
โต๊ะกับมึงค้างอยู่นี่
โตลงก่อนเลยกำลังจะขึ้นเลย
ไอ้บ้าจะกลับเข้ามาน้ำนี่นี่
ก็ก็เอาหมวกมาให้เนี่ย หมวกว่าไงเออเออ ว้า
มาเที่ยวที่สอง
ไอ้บ้านเอาบัวไอ้ข่อยน้ำ
เอาหมวกมาให้กูน้ำ บาดหมวกบาด บุ้ย เละเอียด
ไอ้บ้าน ไอ้บ้าน ไอ้บ้านหมวกข่อยน้ำ
บาดหมวกกูน้ำบาด เฮ้ยหยิบหมวกมาให้เนี่ยเฮ้ย บาดหยิบหมวกทั้งฟังมาให้กูดู
โอ้ตาย เนี่ยกูอยากเปลี่ยนรองเท้าแตะ บ้าน
เฮ้ยเนี้ยวไอ้เนี้ยวเอาเกลือไปมาไอ้เอากระป๋องไอ้เอาหมวกมาให้นะ
ไม่ได้เมื่อกี้
เอาหมวกมาให้นะเนี่ย
โอ้ยทำไม ด่านก่อนไม่เปื้อนเลยวะ ปวดขา มันเดินยากจังวะ
เอาความหน้ามามึงจะโยนไหน
เมื่อย โอ้ตายกู
ให้ไล่เราข้ามไปข้ามครับ
เหี้ยถุงตีนเน่าเลยอ่ะ ถุงเท้ากับเกือบเน่าเลย
หมวกกูอยู่น้ำไผ่วะ น้ำหมวกวาดวะ
กิน ตีน ถอดนะ เน่ามากเลยรองเท้า
เพราะว่าหมวกมึงมึงมีหมวกสองอันเลย โอ้ยตาย
มาเพื่อนมามามา มาเพื่อนมา
มันเป็นหมวกกูนี่ว่ะ
ไปซื้อใหม่ก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกนะ